สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมา ตัดอ้อยไปติด บ้านไว้นะครับ ก็คือ ผมมาตัดท่อนพันธุ์อ้อยนะครับ สีสำโรงกับอ้อยสายน้ำผึ้งนะครับ ก็เลยพอดีอ้อยที่บ้านหมดครับ พอดีว่าวันนั้นเมื่อวันก่อนไปตลาดนัดแล้วก็หมด แล้วก็ เหลืออยู่บ้านนิดหน่อย แล้วก็มีคนมาสั่งอ้อยเป็นโหลนะครับ ก็หมดเลย วันนี้มาตัดท่อนพันธุ์ก็เลย วันนี้เอามอไซค์มาครับ เอามอไซค์มา แล้ว ก็เลยเดี๋ยวติดไปสักมัดหนึ่งแบกไป ส่วนอ้อยที่เป็น อ้อยท่อนพันธุ์นั้นก็เดี๋ยวตัดเป็นท่อนใส่กระสอบไปนะครับ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เก็บของก่อน ไปติดไว้สักมัดหนึ่งเผื่อวันนี้มีคนสั่งสักโหลอะไรเงี้ย สักโหลสองโหลอะไรเงี้ยก็ติดไว้ เอาพิงฝาบ้านไว้เผื่อ วันนี้มีคนสั่ง เอาด้านไหนเนี่ย โอเค อ่ะเดี๋ยวแบกไปครับ แบกไปง่ายๆเอาไปติดบ้านไว้สักมัด มีคนสั่งเดี๋ยวจะไม่มีให้เขา <laughs> โอ้ แม่18 โลไม่ขาดครับเนี่ย18 โลไม่ขาด ลำเหมือนจะเล็กแต่ไม่เล็กนะ เอามีดสะพายหลังมาเรียบร้อยโอเคไป ตัด เดี๋ยวไปตัดท่อนพันอ้อยต่อครับ อ้อยสายน้ำผึ้ง นะครับกับอ้อย สีสำโรง ส่วนอ้อยเบลลี่พุดด้ากับแดงอินโดตัดมาเมื่อเช้าแล้วตอน7 โมง แต่เราก็เอาไว้บ้านก่อนเดี๋ยวนี้มาตัด อ้อยไปเตรียมคั้นแล้วก็มาตัด สีสำโรงกับสายน้ำผึ้งก่อน วันนี้ไม่ได้ไปขายครับ วันนี้ไม่ได้ไปขายของ ก็วันนี้แผ่นก็ตัดท่อนพันธุ์แล้วก็แพ็ค ทากันเชื้อราแล้วก็แพ็คส่งฮะ อ้อยคั้นน้ำอ้อยเคี้ยวอ้อยควันนะแล้วก็อ้อยสวยงามนะครับ ตอนนี้น่าจะ8 โมงกว่าแล้ว ตรงนี้เป็นไงฮะนี่พื้นที่ แปลงมันสำปะหลังนะครับน้ำท่วมนะครับเห็นไหมผมบอกแล้วมัน ผมเคยพูดแล้วมันไม่ได้ผลถ้าปลูกมันสำปะหลังตรงนี้มันเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับจากแปลงอ้อยผมแปลงนู้นมันก็จะไหลลงมาใส่แปลงนาแปลงนาก็จะไหลล้นลงมาตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะไหลมาตรงนี้ ไหลมา แล้วก็ถึงจะระบายสู่แปลงนาของลุงต่อไปโอ้มัน ไม่ได้ผลครับเป็นพื้นที่ต่ำรับน้ำ ไม่ได้ผลเห็นไหม ปีนี้ตรงนี้เขายังปลูกอ้อยเลยเนี่ยกลางจอเนี่ย เดี๋ยวผมคงต้องวางโทรศัพท์ก่อนเพราะว่า เอากุญแจไขแล้วก็ ต้อง อยู่ดิได้ไหม กุญแจนี่วะ อ๋อไป ถ่ายได้อยู่ ถ่ายเรียบร้อย แบก ถือมือที่แบกนี้แล้วกัน มือนึงขับ จริงๆมีออเดอร์ครับวันนี้ ออเดอร์ไอ คือร้านไอ้แฟลตโฮมอะครับผมส่งขนส่งแฟลตใช่ไหมแกสั่งผม100ผมไปส่งน้ำอ้อยเอ้ยผมไปส่งอ้อยผมก็ต้องเอาน้ำอ้อยไปให้แกด้วย แฟลตโฮมนะครับ ไปครับ ลุยๆมันๆครับ เนื้อแปลงอ้อยแปลงแรกผม เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวไปตัดสีสำโรงต่อครับสีสำโรงตรงนู้นแล้วก็ นี่สายน้ำผึ้งตรงนี้ เยอะเลย ครับ เงี้ยสะอาดไหมครับ แปลงอ้อยสวนอ้อย สะอาดกิ๊บเลยหญ้าไม่มีสักกอเห็นไหม เกลี้ยง โล่งโปร่ง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมไปตัดอ้อย สีสำโรงก่อนนี้ต่อนะ เอาเลื่อยมาก่อน สีสำโรงนี่ต้องเอา ถ่ายไปแล้วมันกว่ามันจะเต็มแล้วกัน ลบออกไปบางส่วน เดี๋ยวไปเอาสีสำโรงก่อน ฟังแป๊บหนึ่งครับ โอ้ยหล่นหล่น หล่นหล่นหล่น สีม่วงเดี๋ยวเอาเรื่อยไปเรื่อย น้องเขาเอาสีสำโรง น้องเขาก็มักน้อย น้องเป็นอายุน้อยๆอยู่เลยครับ10อายุน่าจะ21 22อยากลองปลูกอ้อยสวยงามเล็กน้อยแล้วก็ปลูกอ้อยคั้นน้ำเล็กน้อยว่างั้น ก็เลย แต่อ้อยสารน้ำผึ้งจะมีคนเอาเยอะอยู่ แต่อ้อยสีสำโรงที่น้องเขาสั่งมัน น้องเขาจะเอาท่อนเดียวเฮ้ยเอาสองท่อนแม่ง ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ ตัดไปให้ ลำยาวๆไปเลย ตัดไปยกลำไปแล้วตัดไปแล้ว ยกลำให้ เอาลำยาวๆเอาลำนี้แล้วกันยาวๆ ยาวไปครับยาวไป นี่มีแตกหน่อข้างมาแล้ว เดี๋ยว เอาลำนี้แล้วกันนี่มีตาออกอย่างดีเลยมีรากปลูกได้เลย ไปถึงไม่ต้องบ่มเลยครับ ปลูกได้เลยเนี่ย น้องสั่ง2ท่อน <laughs> นี่แหละเอานี่ ท่อนหนึ่งก็2ข้อตาใช่ไหม2 3ข้อตาใช่ไหมได้1 2 3 4 5 6 7 8นี่ได้ยอดด้วย เอาไปหมดท่อนนี่แหละ โซนเนี้ยจะตัดท่อนพันนะครับแต่โซนอีกฝั่งหนึ่งที่ผมทำไว้นั้นคือจะรอคั้นน้ำ นะครับก็คือเหลือเท่าไหร่ก็คั้นน้ำครับท่อนพันก็ส่วนท่อนพัน ก็ตัดไปเพราะว่าสีสำโรงเป็นอ้อยเสริมนะครับอ้อยหลักของผมคือสุพรรณ50ที่ผมใช้คั้นน้ำมันมีอยู่แล้วนะครับ สีสำโรงก็เป็นตัวเสริมมาใหม่ อยากลองดูว่า มันจะสู้สุพรรณได้ไหม องค์ประกอบทุกอย่างสู้สุพรรณได้หรือเปล่าอันนี้ต้อง ทดสอบด้วยตัวเองนะครับ แต่สุพรรณเนี่ยต้องมีติดสวนไว้ทุกคนนะมันคือ standard ที่ทุกคนต้องมีฮะ มันเป็นอ้อยที่ องค์ประกอบครบ สีของน้ำนะ กลิ่นรสชาติ ความหวานอะไรเงี้ยมันครบนะครับ ยิ่งถ้าปลูกโดยไม่ต้องใส่อะไรเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของธรรมชาติ เนี่ยเดี๋ยวยกตัดไปท่อนนี้ให้น้องไปเลยอ่ะ โอเค น้องคนนี้เขาสั่งไอ้สีสำโรง1ท่อนสีสำโรง2ท่อน เดลิพุดด้า1แล้วก็อะไรอีก อะไรสักอย่างหนึ่งน้องสั่ง3อย่าง เดี๋ยวต้อง stop วิดีโอแล้วก็ไปกดดูในไลน์แล้วก็มีอีกคนนึงเอาอ้อยสายน้ำผึ้ง วันนี้มีทั้งหมด4ออเดอร์นะ4ออเดอร์นะครับวันนี้ ฟ้านี้ก่อนแล้วกันเพื่อนๆเดี๋ยวตัดอ้อยสายน้ำผึ้งมันต้องใช้มีดครับ ต้องใช้มีดสับกอมันจะ ลำบากหน่อยนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อนทักทายยามเช้านะครับ2 โมง 8 โมงกว่า สักนิดนึงอัปเดตไอ้ กล้านะครับกล้า RK03 นะครับ มีคนถามมาว่า โตแค่ไหน เนี่ย กล้า RK03 นะก็นี่ โตขนาดนี้แล้วนะครับ RK03 มีคนเหมาไปครึ่งหนึ่งละตรงจริงตรงนี้เต็มแปลงเลยแต่มีคนเหมาไปครึ่งหนึ่งละก็จะเหลืออยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ อันนี้เป็นเมียลกเหมยเซานะครับที่ผมเพาะกล้าเพิ่มเติมนะครับ ก็จะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19นะครับ20 20หน่อที่ติดนะก็เกือบจะ 100% เลย มีตาเดียวมั้งที่ไม่ติด เนี่ยมีตานี้ตานี้ตาเดียวที่ไม่ติด โอเค แล้วก็มีบ่มไว้ที่บ้านด้วยส่วนต้นที่โตก็จะมี5กอแต่ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่หรอกก็ อีกสัก3 เดือนเนี่ยถึงจะตัดเป็นน่าจะมีข้อแล้วก็ตัดเป็นต้นพันธุ์ได้ นะครับ โอเค นี่ก็เป็นส่วนเพาะกล้า อันนี้ก็ RK เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นยอด RK อันนี้เป็นสุพรรณบุรีกลายพันธุ์ เอามาลองเทสดู น้องบอกว่า5 เดือนหวาน น้องปลูกผสมกับอะไรนะ เมอริชาร์ดว่างั้น <laughs> แล้วมันไป mix กันไป กลายพันธุ์กันไม่รู้อีท่าไหน ก็เมอริชาร์ดหายไปแล้ว ก็เหลือแต่ดอกผสมกันหรือยังไง ก็เหลือแต่ ปลูกมาตั้งแต่รุ่นพ่อไอ้อะไรนะ เป็น10 ปี จนมาเป็นสุพรรณ ที่ลำเป็นสีแดง แดงเลยไม่มีเขียว แล้วก็ไอ้5 เดือนน้องตัดคันเดี๋ยวมาลองดูจริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู ส่วนนี้ก็เป็นไอ้ เป็นหยวนเจียงนะอันนี้เป็นยอดหยวนเจียง อันนี้สุพรรณบุรีกาย นี่สุพรรณบุรีธรรมดานะครับนี่สุพรรณบุรีธรรมดา เนี่ย ก็ เพาะกล้าไว้อันนี้คือเพาะกล้านะครับ เพาะกล้าแบบไหนไม่รู้มันยังไม่ได้ปลูกสักทีขึ้นป้องแล้วครับเนี่ย <laughs> เพาะกล้าไว้ เพาะกล้าไว้ลง ขึ้นป้องแล้ว เนี่ยกล้าสุพรรณบุรี ผมจะเอามาปลูกแถบนี้นี่แถบนี้ เพราะตรงนู้นมันเต็มแล้วไงมันเป็นอ้อยอย่างอื่นเต็มแล้วเดี๋ยวจะมา เอานี่มาลงสักแถวหนึ่งเนี่ยหมดเนี่ยลงแถวลงชิดๆด้วยกัน แล้วก็เราจะเอาอย่างอื่นเสริม เอาอย่างอื่นปลูกตามปรับปรุงไป มันก็จะได้ปลูกบ้างขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่ามัน ก็จะมีคนขอแบ่งต้นกล้าไปเยอะ คือต้นกล้าเนี่ยคือคนเอาไปปลูกมันได้ 100% ไงมันดีกว่าเอาท่อนไป ยิ่งแดงยักษ์กับไอ RK03 มันเป็นอ้อยที่โอ้โห มันเกิดยากอะ่ะบางคนเอาไปไม่รอดปลูกไม่ติดสักต้นก็มี ก็เลยต้องเพาะกล้าให้แทน เพราะฉะนั้นผมต้องส่งไป แล้วปลูกไม่เกิดผมก็ต้องเพาะกล้าแล้วก็ส่งไปให้ใหม่อย่างเงี้ย ส่วนนี้เป็น ปุ๋ยทั้งนั้นนะครับหญ้าเนี่ยอย่ามองเป็นรกนะมันคือความชุ่มชื้นนะครับ มันพรางครับมันช่วยอ้อยไปได้พรางตัว กับแมลงนะครับได้ดีนะครับ แมลงจะไม่ค่อยลงอ้อยเรา มันก็จะลงหญ้าด้วยลง อ้อยด้วยบ้างอะไรเงี้ยแต่มันช่วยนะช่วย ดึงดูดไอ้แมลงลงไปนะแมลงเต็มเลยครับเนี่ย ปลูกใส่หญ้าก็ ผสมกับหญ้าก็มี ไส้เดือนด้วยนะเวลาผมถอนหญ้าเนี่ยเอ้าไส้เดือนมีแสดงว่าไส้เดือนมีในดินตรงบริเวณโคนอ้อยก็ต้องมีอากาศถ่ายเทรากก็เดินได้ดีอ้อยก็จะโตดี แต่ว่าเราต้องไปเหน็บ